เอเขาเป็นจังไดเนาะอยากให้ลองเบิ่งก่อน
จ้ะอยากให้เขาลองเบิ่งก่อนถ้ามันดีก็สิกลับขึ้นมาอยู่บ้านมาเลี้ยงนำเขานี่ล่ะ
อ๋อคัน อ๋อติ๊กไอ้ไงจะใส่
ช่วงโควิดนะครับ
อ๋อช่วงโควิด
แล้วบัดนี้ก็คือว่า
จังไดครับ
เขา ไอ้พนักงานจั่งซี้แหมพนักงานมันเกินอัตราครับผม
อ๋อโอเคก็คืออาจจะเป็นก็คือภาวะโควิดเนาะ
ครับผม ครับผม
อาจจะแบบมีการ
คือตกงานคือตกงาน
คือตกงาน
มันน่ารัก
มันน่ารักอ่ะ
เก่งมากเลย
ตอบได้อีกตอบได้อีกตอบ
เก่งเลย
ก่อนจะเลี้ยงหนูใครเป็นคนแนะนำให้ไปเลี้ยงหนูครับเนี่ยก่อนที่จะรู้จักเรื่องการเลี้ยงหนูใครแนะนำให้เลี้ยงครับผม
ตะแว่ง
ใครแนะนำอ๋อ <laughs> นี่ไง
เอาไหมตะเบ้ง
ตะเบ้ง
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิ อำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่อำเภอชุมแพครับ จังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณอยู่ข้างบ้านครับ ข้างซ้ายข้างขวานี่ก็เป็นบ้านนะครับ แล้วข้างหลังนี่ก็เป็นบ้านนะครับเนี่ยข้างหลังก็เป็นบ้านนะครับ ก็เข้ามาจากข้างในนู้นนะครับ หน้าทางอย่างนู้นครับ อันนี้เป็นทาง ในบ้านนะครับ อันนี้ทางในบ้านนะครับ เข้ามาเนี่ยฮะ ข้างในก็จะเป็นที่เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ แล้วก็ข้างซ้ายเลี้ยง ข้างซ้ายจะเลี้ยงข้างขวาจะเลี้ยงไก่นะครับ ข้างซ้ายก็จะเลี้ยงหนูครับ เดี๋ยวผมไปดูในฟาร์มครับว่าเขาทำอย่างไรกันบ้างครับ นี่ผมก็ถอยรถมาจอดที่นี่เลยนะครับ นี่ครับมาดูพื้นที่บ้านนะครับ ตรงนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่น่าจะเลี้ยงปูด้วยครับ ฝั่งนู้นเนี่ยฮะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ อันนี้จะเป็นไก่ชนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะฝั่งหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านนี่ก็จะเป็นเลี้ยงไก่เหมือนกันนะครับ นี่ จะเป็นไก่ครับ แต่ก่อนที่นี่ก็จะเป็นเลี้ยงไก่ชนเป็นหลัก แต่ตอนนี้ก็คือโควิดระบาดแล้วก็ บ่อนปิดนะครับบ่อนปิดนะครับบ่อนปิดเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านครับนี่เป็นหน้าบ้านครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับไม่ปล่อยพื้นที่ว่างเปล่าครับ เปิดพื้นที่ครับ ก็เป็นพื้นที่ เลี้ยงหนูครับ ตรงนี้ครับนี่ประมาณสัก 30-40 บ่อเหมือนกันเริ่มต้นนะครับ นี่ อันนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เจ้าของฟาร์มนี่ครับ สวัสดีครับเจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์มสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าของฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับผม
บัวหา
ชื่อน้องภูผา น้องภูผาคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับ
มันน่ารัก
มันน่ารักอ่ะ ตอบได้อีกตอบได้อีกตอบก่อนจะเลี้ยงหนูใครเป็นคนแนะนำให้ไปเลี้ยงหนูครับเนี่ยก่อนที่จะรู้จักเรื่องการเลี้ยงหนูใครแนะนำให้เลี้ยงครับผม
ตะแบง
ใครแนะนำอ๋อ <laughs> นี่ไง
เอาไหมตะแบง
ตะเบง โอเคครับสวัสดีครับอันนี้ผู้ใดครับนี่คุณพ่อนะครับเนาะ
ไอ้ตดปูด
นี่คุณพ่อสวัสดีครับนี่คนเลี้ยงหนูทางนี้ครับนี่สวัสดีครับฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก่อน
สวัสดีครับ
นี่มาฝั่งนี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อน้องแบงค์เนาะอยู่นี่อยู่ใส่ครับผม
อ่า
หมู่บ้านครับ
บ้านแซงงัวส้นครับ
บ้านอย่างนะ
บ้านแซงงัวส้น
แซงงัวชน
ครับผม
อ๋อครับตำบล
โคกสะอาด
โคกสะอาดอำเภอครับ
อำเภอภูเขียวครับ
อำเภอภูเขียว
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิเอ๊ะไปนี่ประมาณ5
ครับ
กิโลกับชุมแพ
ติดชุมแพนะครับติดชุมแพ
ชุมแพไว้ฟังไหนชุมแพเอา
เลยน้ำเส้นไปนี่ก็เป็นชุมแพแล้ว
ผมว่านี่เป็นอำเภอชุมแพได้เนี่ย
บ่ต้องเลยน้ำเส้นไปก่อน
อ๋ออันนี้เป็นชายแดน
ครับผม ครับผม
อ๋อเป็นชายแดนเนาะ
ครับ
แม่นถูกต้องถูกต้อง
อ๋อครับ ข้ามไปปั๊บเป็นชุมแพเลย
ครับแมน
โอ้ผมเข้าใจว่าตรงนี้เป็นชุมแพเพราะว่า
เป็น
จากนี้ไปภูเขียวประมาณเกือบ20 กิโลมั้งครับ
ครับครับ
แต่จากนี้ไปชุมแพประมาณ3 กิโลฮอดบ่3
8 กิโล
8 กิโลบ่อ๋อผมว่าข้ามไปนี่ผมมากินไอ้ไปนาแมวนี่เนาะแต่เข้าไปนิดเดียวก็ฮอดแล้วครับ
ครับผม ครับ เพราะว่า
ไปนามา
ไปนามาชุมแพแล้วบ่ข้ามคลองแล้ว
ครับผมข้ามขึ้น
น้ำเสริมกัน
ไปนี่
อ๋อยังเป็นพื้นที่ภูเขียวเพราะว่าต้นนี้เป็นโรงน้ำตาลภูเขียวก็ยังมาอยู่เอ๊ะคือโรงน้ำตาลภูเขียววะ
ครับ ครับ
ผมเข้าใจว่า
น้ำเสริมมันกัน
พุ่นอยู่มองน้องเรือพุ่นนี้ตอนแรก
น้ำเสริมกันน้ำเสริมกัน
โอเคครับปะนี่คิดจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูเนาะครับ
โอ้โห เป็น
เริ่มต้นครับเริ่มต้นครับเริ่มต้นครับ
ตัวน้อยๆตอบด้วย ตัวน้อยๆตอบด้วย
อ๋อเริ่มต้นจากการศึกษาหลายๆอย่างแหละครับก็เลยมาเบิ่งว่าหนูมันเป็นตาเลี้ยงกว่าแล้วก็อัตรามันเป็นตาได้ดีกว่า
ครับผม ครับจริงๆก็เห็นเขาโม้ว่ารายได้ดีเสื้อเขาสิเนาะ
ครับผมแมน
<laughs> ยายเขาตัวได้ก็เรื่องเบิ่ง
ครับผม
ครับปกติเห็นข้างหน้าบ้านมีเรื่องไก่เรื่องอย่างนี้หลายๆอย่างขนาดเรื่องอย่างนี้ครับเนี่ย
ของผม มีแต่เลี้ยงไก่ตีครับ
เลี้ยงไก่ตีเป็นหลักเนาะแต่ก่อนแม่นว่าครับ
ครับ
เลี้ยงสัตว์เป็นไก่ตีเป็นหลักอาชีพประจำปัจจุบันเฮ็ดหยังครับผม
ตอนนี้บ่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ ก็นี่แหละครับอยู่บ้านซื่อๆ
อยู่บ้านซื่อๆ อยู่บ้านซื่อๆอ๋อแต่ก่อนอยู่ไสครับแต่ก่อนเนี่ย
ครับผม ตะกี้ก็เฮ็ดงานในโรงงานนะครับ
โรงงานที่ไสโรงงานอ้อยเนี่ย
ไอ้อยู่โรงไฟฟ้านี่
โรงไฟฟ้านี่อ๋อคิดจังไหนจังออกมาครับบัดนี้
ก็ มันช่วงโควิดนะครับ
อ๋อช่วงโควิด
แล้ววันนี้ก็คือว่า
จังไหนครับ
เอา ไอ้พนักงานจั่งซี้แหมพนักงานมันเกินอัตรา
อ๋อโอเคก็คืออาจจะเป็นก็คือภาวะโควิดเนาะ
ครับผม
อาจจะแบบมีการ
เขาตกงานคือตกงาน
คือตกงานเนาะเป็นการแบบสมัครใจลาออกสิเนาะเขาก็
บ่ตกงานดอกแต่เราสมัครใจลาออก
บ่ตกงาน สมัครใจลาออกนะครับจากมาอยู่บ้านบัดนี้
อยู่บ้านดีกว่าเนาะ
มาอยู่บ้านก็เอ๊ะจะเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะคิดว่าสิเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ก็คือมาเบิ่งว่า
ครับมันอิสระกว่าเนาะ
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเขาตัวว่ามีเงินรายได้ดีก็อยากเลี้ยงนำเขา
แม่ เบิ่งใน YouTube นั่นล่ะครับ
เออ เบิ่งใน YouTube เนาะตอนนี้ก็คือว่าเลี้ยงเริ่มต้นที่ข้างบ้านก่อนนะครับเนาะฝั่งนี้เนาะ
ครับ
ข้างบ้านก่อนฝั่งหุ่นก็เลี้ยงไก่ฝั่งนี้ก็เลี้ยงหนู
ครับ
อ๋อนี่สวัสดีครับชื่อหยังครับผม
อ้อมจ้า
ครับโอ้ยปิดย่านโควิดย่านโควิด
โอ้ย่านโควิด
ย่านโควิด <laughs> รู้สึกจังไงนะครับ อันนี้เป็นไฟครับเลี้ยงหนูครับเนี่ย
เป็นผู้เป็นหลานค่ะแต่ว่าผู้นี่เป็นพ่อ
เอาเป็นร้าน ฝั่งนี้เป็นผู้ใดครับเนี่ย
ฝั่งนี้เป็นลูกสาวของพ่อคนนี้จ้ะ
อ๋อเป็นเอื้อย
เป็นแย่ของนายนั่น
โอเคครับน้องเลี้ยงหนูรู้สึกจังไหนนะครับเนี่ย
ก็อยากให้มันร้องอยู่ค่ะเพราะว่าเจ้าของก็อยากเลี้ยง
อ๋อ อ๋อก็คือมาเบิ่งว่าเอเขาลองเขาเป็นจังไหนเนาะอยากให้ลองเบิ่งก่อน
จ้ะอยากให้เขาร้องเบิ่งก่อนถ้ามันดีก็สิกลับขึ้นมาอยู่บ้านมาเลี้ยงของเขานี่ล่ะ
อ๋อคัน อ๋อไอ้งานจะใส่ครับตอนนี้ครับ
อยู่อยุธยาค่ะ
โอ้อยุธยาโอ้พื้นที่ความเสี่ยงตัวนี้หนีก่อนนะ
บ่เสี่ยง
อ๋อ <laughs> กลับมาจากมือแล้วเนี่ย
กลับมาฮอดเมื่อคืนจ้ะ
โอ้ตายท่านได้กักตัวอีกวันนี้โอ้ยตายตายไปจะพาคนอื่นดีกว่า
อยุธยาบ่ได้กลับ
เป็นนางอยุธยาครับผม
เฮ็ดงานโรงงานนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อบอกเป็นนิคมหนึ่งอยุธยานะครับเนาะ
โรงงานพลาสติก จ้ะ
ผมก็พานดุอยู่ครับนี่ฝั่งนี้ครับนี่ทางนี้เป็นใครครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เป็นคุณอะไรครับเป็นคุณแม่ปะครับ
เป็นแม่ค่ะ
เป็นคุณแม่อ๋อคุณ
แม่ของแบง
เน่เป็นคุณแม่โดยตรงเลยครับ
<laughs> จ้า
บ้านนี้อยากสอบถามนะครับตอนลูกคิดว่าอยากจะเลี้ยงหนูรู้สึกจังไหนนะครับ
กะ
มันสิเป็นหยังบ่
กะ
เชื่อลูกหลาย
อยากให้เขา ลองเบิ่งอยู่
ครับผม
<laughs>
เออ รู้สึกของเจ้าอะเริ่มตัวเอ๊ะ มีเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหลายๆอย่างที่คนอื่นเขาเลี้ยงกันอยู่เนี่ยคือบ่เลี้ยงมาเลี้ยงหยังหนูคนบ่เคยเลี้ยงเนี่ย รู้สึก
บ่ ช่วงมื้อนั้นน่ะมันเคยลองไปแล้ว
อ๋ออ๋อลองไปแล้วเคยเบิ่งเคยเห็นแล้วแต่ว่าหนูเนี่ยบ่ทันเคยเห็น
ผ่านไปแล้วนะ จ้า หนูนี่บ่ทันได้เคย <laughs> แต่อยากลองหนู
อ๋อ ก็อยากให้ลองเบิ่งเนาะ
จ้า
โอเคครับผมนี่ครับฝั่งนี้ไปเลยครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ครับสวัสดีครับ
จ้า
เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณย่ายังครับผมเนี่ย
คุณยายน้อย
น้อย
ชื่อเจ้าของจำมาได้ปะครับ <laughs> ชื่อเจ้าของยังงงเลยว่าเอ๊ะชื่อหยังเนาะ
เออถามแล้วละเนี่ยนั่นถามอยู่นี่แล้วดิ
เออบัดนี้ เล่นร้านเลี้ยงหนูรู้สึกจังไหนนะครับเนี่ย
รู้สึก อันดีใจนำอยู่ว่ามันสิเลี้ยงหนูจ้ะ
ครับดีใจเลยว่ารู้สึกเอ๊ะเป็นบาปว่ากันนี่มาเลี้ยงหนูเนี่ย
ว่ามันสิได้
<laughs> เคยเห็นคนเลี้ยงหนูป่ะครับเคยเห็นป่ะ
บ่
บ่ท่านเคยเห็นเนาะ
คุณนายแป้งเนี่ยไปนั่น
เออ เออไปเลี้ยงก่อนหมู่เบิ่งเธอได้ก่อนหมู่
แต่ว่ามันไปก็อยากไปนำก็เลยตามไปเบิ่งเนาะ
ก็ได้ตาม นี่กันได้มันตาม
อ๋อไปเบิ่งแล้วเป็นจังไดนะครับพอไปเบิ่งครับผม
ก็ดีนั่นแหล้ว
อ๋อดี
เป็นสั้นได้มันก็ดีแล้ว
<laughs>
อ่านี่มาคุณตาสวัสดีครับ
เฮ็ดได้คือเพิ่นก็ดีดอก
ครับผม
ครับตอนลูกหลานเลี้ยงหนูรู้สึกจังไดนะครับตอนนี้
ผมก็จังซี่แหละผมก็เอาน้ำหลานหลานว่าดีผมก็ดีไปซะละ
อ๋อครับผมก็ว่าดีนำเนาะ
ครับผม
จริงๆก็คือการเฮ็ดหยังก็ตามมันบ่มีผิดมีถูกครับอยู่ในการส่งเสริมเพราะว่าทุกธุรกิจมัน มันดีเบิดครับยกเว้นคนเลี้ยงเท่านั้นแหละครับคันเฮาเฮ็ดดีก็ได้ดีเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากเข้าเบิ่งหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับอยู่นี่อยู่ไสอีกรอบครับผม
อยู่ไอ้บ้านแซงหัวโซนตำบลโคกสะอาด
ครับผม
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ
อ๋อครับผมใครสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูอยากมาชมวิธีการเลี้ยงหนูอยู่นี่ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมเนาะอยู่ข้างโรงงานน้ำตาลนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
063
063ครับ
631
631ครับ
2401
2401ครับ
ครับผม
ผู้ใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาเยี่ยมชมหนูอยู่นี่ครับก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ให้มาเนาะ
ครับ ครับ
ติดต่อไปที่น้องแบงค์นะครับเนาะ
ครับแม่งครับ
นะครับ วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับน้องแบงค์ครับแล้วก็
ครับ
นี่ครับทางนี้ก็ FC หลายๆท่านนะครับเนี่ยมาเบิ่งครับมาให้กำลังใจกันหลายๆคนครับ
ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนครับโดยเฉพาะเด็กเจ้าของฟาร์มนี่ครับนี่สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีไอ้ตัวเล็ก เอ
<laughs>
อบอกเก่งเลย
มีของมาฝากด้วยครับนี่ครับเอาครับนี่
ครับ
นี่ครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่อยู่ในฟาร์มครับนี่อันนี้ก็เป็นหนูเนื้อครับตัวนี้ก็ มูลค่า250 บาทครับนี่เบิ้งข้างในมันนั่นนี่นี่ครับ นี่ <laughs>
กด subscribe ให้หรือยัง